สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำลูกตาลลอยแก้วกันค่ะ ลูกตาลอันนี้นะคะเราก็ เอาไปแช่แข็งมานะคะ ให้เขาแข็งเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็เอาเขามาใส่ที่น้ำอุณหภูมิห้องค่ะ ก็แช่จนกว่าเขาจะหลุดออกจากกันค่ะ เราก็แช่ลูกตาลมาประมาณหนึ่งนาทีนะคะ เขาก็จะ เอ่อแตกตัวออกจากกัน แตกตัวออกจากกันค่ะ อันนี้เรา แกะเขาออกมาด้วยนะคะ ทำให้เขาเอ่อ นิ่มเร็วขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาแกะเปลือกค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เราก็ค่อยๆแกะเปลือกนะคะ อย่าทำเขาแรงนะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวน้ำจากในลูกตาลเขาจะออกมาหมดค่ะ ลอกง่ายๆเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราขอไปแกะจนหมดก่อนนะคะ อันนี้ก็คือลูกตาลที่เรา ปอกเปลือกเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำเปล่ามาหนึ่งรอบค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะมาหั่นค่ะ ข้างในเขายังเป็นน้ำแข็งอยู่เลยค่ะ เดี๋ยวเราขอไปหั่นเขาให้เสร็จก่อนนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ ต้มน้ำเปล่านะคะ แล้วก็เอาใบเตยใส่ลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็ปิดค่ะ เดี๋ยวเรารอเขาเดือดก่อนค่ะ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ลูกตาลลงไปค่ะ ที่เราหั่นแล้วอะค่ะ แล้วก็เออไม่ต้องคนนะคะ เดี๋ยวเราก็ รอให้เขา สุกค่ะ ไม่ต้องปิดฝาด้วยค่ะ เอ่อจะเห็นว่าตอนนี้นะคะเอ่อ มันมีฟองลอยขึ้นมานะคะ เราก็จะตักฟองออกเรื่อยๆค่ะ น้ำเขาจะได้ใสนะคะ ทยอยตักออกเรื่อยๆค่ะ พอตักฟองออกหมดแล้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นน้ำตาลทรายไม่ขัดสีนะคะ ถ้าใครอยากให้เป็นสีใสๆก็ใช้น้ำตาลทรายขาวได้ค่ะ แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายค่ะ พอน้ำตาลทรายละลายแล้วนะคะ เราก็จะปิดฝาแง้มๆไว้ค่ะ รอจนกว่าเขาจะเดือดค่ะ ตอนนี้นะคะ เขาก็เดือดเต็มที่นะคะ เราก็จะปิดเตาเลยค่ะ ถ้าเขามีฟองเราก็ช้อนออกเพิ่มอีกได้ค่ะ ลูกตาลลอยแก้วนะคะ เราจะทาน อุ่นหรือจะทานเย็นก็ได้ค่ะ ในอ่างในกระมังนี้นะคะก็คือ เอ่อน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ เราอยากทานเย็นๆนะคะ แล้วเราก็อยากจะให้เขาเย็นเร็วค่ะ เราก็จะเอาเขามาหล่อ แบบนี้ค่ะ เขาจะได้เย็นเร็วค่ะ ถ้าน้ำอุ่นเราก็เปลี่ยนน้ำได้ค่ะ หรือว่าใครจะทานเป็นลูกตาลนมสดก็ได้นะคะ คือเอาคือเอาไปใส่นมค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็เปลี่ยนน้ำมาได้ อันนี้เป็นน้ำที่สามนะคะ เขาก็จะไม่ร้อนแล้วค่ะ สำหรับลูกตาลลอยแก้ววันนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ